รุ่นต่อไปครับผมเป็นรุ่นห้าสิบซีซี ห้าสิบซีซีครับ สามรอบการแข่งขัน สี่รอบครับสี่รอบการแข่งขัน สี่รอบการแข่งขัน เรามาอยู่กับ ไอทีครับ นี่ครับเราอยู่กับไอที ลูกของอุ้ยเชียงใหม่ สี่รอบการแข่งขันนะครับสี่รอบการแข่งขัน โอเค สนามเคลียร์ เตรียมทำการปล่อยตัวรุ่นห้าสิบซีซี อุ้ยป้ายสตาร์ชูสิบห้าวิครับ รุ่นห้าสิบซีซี ออกตัวไปแล้วครับไอที ไอตัวเล็กไอตัวเล็ก ไอตัวเล็กออกไปแล้วเปิดคันเร่งลูกเปิดคันเร่งไป ป้า เดี๋ยวเราไปรับชมดูไอทีครับ ตอนนี้อุ้ยเชียงใหม่ มายืนล็อกอยู่ตรงนี้เลย ฮ่าฮ่า มาแล้วครับ มาแล้วเว้ย ตอนนี้นะครับไอทีไอทีอันดับหนึ่ง ลูกชายของอุ้ยเชียงใหม่ครับ สี่รอบสนาม อันดับหนึ่งมาแล้วครับไอที ไอทีมาแล้วเร็ว เร็วเร็วเร็วไปเลยไปแล้วเว้ย ไอทีไปแล้ว มาโอ้โหไอทีฉีกเว้ย ขี่ดีนะครับตอนนี้เมืองผ่าเอนดูโรนะครับอยู่ฝั่งตรงข้าม
ประกาศกำนี่นะครับ
วันนี้
ตอนนี้เรา
สุดยอดไหม
ลัดคิวนะครับตอนนี้เป็นคิวของอันดับที่เจ็ดนะครับ คิว เอ็กซ์ ร้อยสองห้าร้อยห้าสิบนะครับ
เรามาดูไอทีนะครับตอนนี้สามสิบแปด
จะทำการแข่งขันนะครับ ในเวลานี้นะครับถ้าพร้อมเข้าเกตจุดสตาร์ทเลยนะครับ
มาเรามาดูไอทีกัน มาแล้วครับไอที ไอทีมาแล้วไอทีมาแล้ว มา อันดับหนึ่งครับรุ่นห้าสิบซีซี ไปแล้วครับ ไอทีนะครับตอนนี้ไอที ไอทีอันดับหนึ่งนะครับตอนนี้ อยู่ที่หนึ่งอยู่ ขี่ดีมากนะครับสำหรับไอที ขี่ดีครับขี่ดี วันนี้พ่อมายืนนี่ครับ อุ้ยเชียงใหม่ครับ มายืนคุมลูกชายเลย นะครับมาดูผลงานลูกชายนะครับ มาแล้วครับไอทีครับสามแปด วันนี้สนามลื่นนะครับขี่ค่อนข้างยาก ต้องใช้รอบรถสูง ไอที มาแล้วครับ
รุ่นที่ทำการแข่งขันรุ่นต่อ
มาเรามาดูครับผมอันดับหนึ่งรุ่นห้าสิบซีซี สนามแม่แตงครับไซเคิลครอส เบอร์สิบเจ็ดครับ ไอที เข้าไปแล้วครับไอทีเข้าไปแล้วนะครับ นะพ่อมาดู <laughs> มึงน่ะดุจริงๆไงอุ้ยเชียงใหม่ นะดูครับอันนี้อันนี้พ่อสอนลูกนะครับ ไอทีเข้าไปแล้ว โอเคครับเสร็จไปที่เรียบร้อยหนึ่งรุ่น ไป เป็นกำลังใจให้กับไอทีด้วยนะครับ
D K D Enduro Thailand.